พี่น้องเรื่องนี้มันเป็นจั่งใดครับ ที่บอกว่าชื่อเพลงน้ำตาอีหล่าน้อย เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเพลงน้ำตาอีหน้าโง่นี่ มันเป็นจั่งใดครับพี่น้อง แฟนคลับ FC เฮาว่าจั่งใด บางคนนะครับบอกว่าจิตใจมนุษย์นี่ยากแท้ยังถึง คิดดีทำดีเหมือนที่หลวงพ่อเพิ่นว่าไว้ ถ้าบ่อยากยุ่งอิหยังกับน้อง ก็ขอให้ลบชื่อหรือว่าอิหยังเกี่ยวกับน้องออกไปซะ แม้ว่าโตเจ้าของน่ะสิมีตัวตนได้เพราะน้อง เห็นแล้วขยาดตา บ่อยากเอาชื่อน้องมาให้หากินต่อ มันเกิดเรื่องหยังพี่น้อง เรื่องนี้นะ ผมได้ไปเบิ่งคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าจริงๆแล้วนี่ เพิ่นเว้าว่าจั่งใดเนาะ ผมฟังบ่ชัดหรือผู้ใดฟังชัดน่ะนะ เอามาเว้าสู่กันฟังหน่อยครับ จนมีนะครับแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปของแม่นมนะครับ เพิ่นบอกว่าขอบคุณแม่นมที่เฮ็ดให้พวกเฮาฮู้ว่า ถ้าบ่ได้ยินกับหูตัวเองนี่ก็สิบ่เชื่อ ดีครับ สิได้เห็นตัวตนของแม่ออกมาโดยแท้จริง ผมได้เบิ่งคลิปคลิปหนึ่ง มีคำเว้าบางอย่างที่หลุดออกมา ผมได้ยินแล้วจนตกใจ นี่หรือคือแม่นม ถ้าคิดว่าสิไปลบคลิปนั้น ผมว่ามันสายเกินไปแล้ว ทุกคนกำลังโหลดคลิปออกมาเพื่อสิกระพือข่าว อยู่กับผมก็มีคลิปคลิปนั้น คำที่แม่นมเว้าออกสื่อว่ารักน้อง แต่จริงๆแล้วมันบ่แม่น แต่ก่อนผมก็เชื่อนะว่าแม่นมรักน้องอีหลี แต่ผมได้มาฟังคลิปนี้แล้ว ฟังกับหูตัวเจ้าของ แม่นมปากกับใจบ่ตรงกัน คนที่ฮักแม่นมอาจสิว่าผม ผมบ่ว่าครับ เชิญตามสบาย ผมเอาความจริงมาเว้า คลิปอยู่ในมือผมเป็นหลักฐานที่ชี้แจง มื้อนี้อาจสิมีหลายช่อง เขาเอาไปโหลดลงคำเว้าที่ผมเว้าออกมา ถ้าแน่จริง ให้แม่นมออกมาเว้า ลงคลิปไปแล้ว กินร้านเนื้อย่างนาทีที่เจ็ดกว่านี้ บอกว่าจั่งใดแน่ มีคนนะครับเข้าไปเบิ่งหลายอยู่นะครับก็ไปเม้นอย่างหลายนะครับ บอกว่าได้ยินเต็มๆเลยแซะคนร้อง มันก็เท่ากับแซะคนแต่ง อย่างบอด คือบ่ต่างคนต่างอยู่ บางคนบอกว่าจั่งซี้นะครับแม่นครับบ่มักก็เลื่อนผ่านอย่าลามปามถึงน้อง แล้วก็แม่น้องพอ อย่างก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ตอนมื้องานน่ะมื้อปิดวงนะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับที่ปู่สนชัยเอิ้นหาแม่นมเข้าไปหานะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับน้องก็นั่งอยู่หั้นละ แล้วก็ได้ขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆพ่อยุทธ หลังจากนั้นนะครับ บอสเพิ่นก็บอกว่ายูทูบเบอร์สุผู้สุคนนะครับ งดไลฟ์ถ่ายคลิปนะครับ บอกว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัว เห็นได้ชัดนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันมีแน่นอนแหละ แต่คนเนี่ยนอกอย่างเฮาเนี่ยครับบ่ฮู้ว่ามันแม่นอิหยัง เฮาบ่สามารถไปตัดสินใจแทนเพิ่นได้เนาะครับเนาะ ปัญหาเพิ่นอาจสิจบแล้วก็แม่น เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เพิ่นบ่ให้ถ่ายทำเนาะครับเนาะ แฟนคลับเฮาก็ก็แค่ได้ติดตาม เพราะทุกอย่างมันก็บอสเพิ่นตัดสินใจ เพิ่นก็คนเก่าคนแก่มาก่อนเนาะครับ อยู่หยังเพิ่นก็คงสิว่ากันไปตามกฎตามระเบียบของเพิ่นเนาะ แต่ทุกคนนะครับต้องรู้จักหน้าที่ที่ตัวเจ้าของต้องทำแล้วก็รับผิดชอบ ที่ได้รับมอบหมายบ่ว่าสิเป็นการดูแลน้องนะครับ นั่นมันก็คือหน้าที่บ่แม่นเฮ็ดแล้วก็ต้องมีบุญคุณกับน้อง แต่กลับกันนะครับ การมาของน้องนี่ ทุกคนนี่ได้ดิบได้ดีเลยเด้อครับบ่ว่าสิมีงานมีเงิน ทุกคนนี่บ่มีเงินเดือนรายได้ที่นอกเหนือจากพิเศษนะครับ จากเงินค่าโตแล้วก็ได้มากน้อยนะครับ มันขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวบุคคลเด้ครับ ถ้าสิฮักน้องอีหลีนะแม่นน้องมีร้อยล้านพันล้านนะครับ FC สุผู้สุคนนะครับ เพิ่นก็ยังฮักคือเก่าก็ยินดีกับความสำเร็จของน้องสำหรับผู้ใดที่คิดบ่ดีนะครับ ว่าน้องนะโดยเฉพาะนะครับ คนใกล้โตนะมักสิเป็นจั่งซั้นนะครับ ขนาดพ่อๆแม่ๆ FC นะครับ เพิ่นก็รักน้องเอ็นดูน้อง เพิ่นมอบความรักมอบมาลัยน้ำใจให้น้องนะครับ เพิ่นยังบ่เคยคิดเด้ครับ ว่าสิเรียกร้องอิหยังจากน้องเลย นอกจากที่สิให้น้องโตเป็นคนดีของสังคม มีชีวิตที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จ แค่นี้นะครับ FC พ่อๆแม่ๆสุผู้สุคน เพิ่นก็พอใจแล้วนะครับ เพิ่นบ่ได้หวังอิหยังจากน้องหรอกครับ เพิ่นบ่ว่าให้เงินแล้วกูต้องการเงินคืน มันบ่แม่นนะครับ การให้คือว่าการให้โดยเสน่หา ตามกฎหมายนี่ไปฟ้องร้องเอาคืนบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าเพิ่นให้ไปเพิ่นก็บ่ได้หวังว่าสิเอาคืนเด้อครับ เด้อเงินซุบาทซุสตางค์นี่ครับ มีแต่ อยากให้น้องได้ดีขึ้นนะครับ บ่ว่าเฮือนซานบ้านซองก็อยากให้น้องมีเป็นที่หลักแหล่งนะครับ พอต่อไปมันเฒ่ามันก็เป็นธรรมดาต้องอยู่บ้านนะครับเนาะ บ่มีไผบ่คิดฮอดบ้านหรอกครับ เพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังเนาะครับ เฮาต้องคิดหน้าคิดหลังบ่แม่นว่าคิดสิเฮ็ดอิหยังก็ได้ อยากเว้าอิหยังก็ได้ เพราะว่าซุมื้อนี้มันแฮ่งเร็วเนาะครับโลกโซเชียลนี่เนาะ ซุคนนี่ก็เว้าอยู่ดอกครับ ผู้ใดก็ต้องหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่ว่าหน้าที่เฮานี่มันก็ต้องเฮ็ดให้เต็มที่ บ่แม่นว่าเฮ็ดพอแล้วแล้วเนาะ บ่อยากเปรียบเทียบกับไผดอกครับ ในหั้นมันก็มีผู้เฮ็ดดีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ เพิ่นก็ เอาเว้าง่ายๆก็ทำตามหน้าที่ของตัวเจ้าของล่ะครับ ไปล่วงไปลึกก็บ่ได้ดอกครับ เว้าไปเว้ามามันบางอย่างเนาะ มันอาจสิผิดใจเพิ่น แต่ว่าตอนนี้มันก็มีเรื่องแล้วล่ะครับ กินแหนงแคลงใจกันเนาะ ขอขอให้จบได้ด้วยดีเนาะครับเนาะ ถ้าอิหยังคุยกันได้ก็คุยกันโลด แต่ว่าก็ออกมาเว้าความจริงโลดครับว่ามันแม่นอิหยัง อย่าสะปิดบัง เพราะว่าก่อนสิลงคลิปหรือว่าก่อนสิเฮ็ดหยังนี่ เราต้องหาคำแก้ตัวล่ะครับ ถ้ามันมีทัวร์ถล่มลงมา เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนสิเอาลงเนี่ย คิดพิจารณาก่อนให้ดีนะครับ แฟนคลับ FC เนี่ยเพิ่นก็เบิ่งตลอดล่ะครับ เพิ่นก็ใช้วิจารณญาณในการรับเบิ่งอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็อยู่ในขอบเขตนะครับบ่ได้มีคำอิหยังที่ออกมาเฮ็ดให้เสียหายนะครับ แฟนคลับทั้งที่ผมอ่านอยู่นี่แหละครับบ่แม่นน้อยข้อความนะครับ ผมก็นั่งเบิ่งไล่ไป เอาช่วงไหนที่ถ้ามันสิผิดกฎหมายเฮาก็ยับยั้งไปครับเฮาบ่ต้องไปเว้าในสิ่งที่ให้มันผิดเนาะครับ นี่บอกด้วยความเป็นห่วง FC หรือแฟนคลับซุผู้ซุคนเด้อครับ เอาสายๆเก้าโมงแล้วครับเพลงใหม่บอสโจนี่เริ่มปล่อยแล้วนะครับ แฟนคลับซอยกันดันซอยกันครับ ขอบคุณครับ